และสำหรับในส่วนของเจ้าตัวนี้นะคะก็คือ JR3 นั่นเองค่ะ เป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดที่มาแบบรางนวดแบบ SL นะคะ และนอกจากนี้ค่ะอยากบอกว่าดีไซน์ภายนอกนะคะ ที่เห็นตอนนี้เลยคือสวยหรูหราแล้วก็เหมาะกับคนสมัยใหม่นะคะ มีความมินิมอลเล็กๆนะคะ แต่ก็ยังแฝงไปด้วยความหรูหราแล้วก็elegant อยู่ค่ะ เรามาในส่วนของ สอง สีนะคะ นั่นก็คือสี Light Blue และ Light Brown นั่นเองค่ะ เรามาดูกันในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะคะสำหรับฟังก์ชันการใช้งานค่ะ เราจะมีโหมดอัตโนมัตินะคะ ทั้งหมด เจ็ด โหมดด้วยกันค่ะ นั่นก็คือโหมด Master Relaxing นะคะ Sport Care ค่ะ Neck and Shoulder Waist and Back นะคะ Sleep และ Slim ค่ะสำหรับเจ้าตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะ จะสามารถจับสรีระของคุณค่ะ และสามารถออกแบบการนวดให้เข้ากับสรีระของคุณได้อีกด้วย โดยการกดปุ่ม Master ปุ่มเดียวเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของลูกกลิ้งนะคะ หรือว่าลูกนวดค่ะ สามารถขยายนะคะ ในส่วนของความกว้างการนวดเนื่องจากสรีระของแต่ละคนไม่เท่ากันตามสรีระของคุณได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ระบบนวดค่ะยังมาพร้อมกับระบบการให้ความร้อนนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการรักษากล้ามเนื้อ จากการออกกำลังกายนะคะ การทำงานออฟฟิศซินโดรมสามารถรักษาได้ด้วยเจ้าเครื่อง JR3 นี้ได้เลยค่ะ มาดูกันที่ส่วนขานะคะ ด้านล่างค่ะ ตัวนี้นะคะ เรามีลูกกลิ้งสองแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลูกกลิ้งนะคะ หรือว่าลูกลาบนะคะ ที่สามารถรีดเส้นนะคะ หรือว่าการนวดแบบรีดเส้นนั่นเองค่ะ และขอบอกเลยนะคะว่าลูกกลิ้งทั้งหมดค่ะที่เห็นอยู่ในเครื่อง JR3 นะคะ เป็นลูกกลิ้งที่ออกแบบใหม่นะคะ มีเรียกได้ว่าดีไซน์ที่เหมือนกับนิ้วมือของมนุษย์ค่ะ เรียกได้ว่ามีลูกกลิ้งแบบข้อต่อนั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของไฮไลท์จาก JR3 เท่านั้นค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะอยากมาทดลองด้วยตนเองค่ะ สามารถมาทดลองได้ที่งานสถาปนิกค่ะ ครั้งที่ หกสิบหก รวมถึงที่ช็อปนะคะของ tokuyo ได้ทุกสาขาทั่วประเทศไทยค่ะ